สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมพบกันเหมือนเดิมนะครับกับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 นะครับเดือนพฤษภาคมพศ 2564 นะครับผมนะครับวันนี้ ได้มีโอกาสนะผมมา เจาะน้ำบาดาลนะผมรถเจาะคันนี้นะครับผมก็เป็นรถเจาะของ ทีมงานนะครับของเสี่ยอำนาจนะครับเสี่ยอำนาจโซล่าเซลล์นะครับ ส่วนวันนี้ก็เจาะอยู่ในหมู่บ้านนะผมบ้านคือม่วงนะครับตำบลโนนเมืองอำเภอขามสะแกแสงนะครับ ไม่ได้ไปเจาะที่ไหนนะผมวันนี้มา test เครื่องใหม่นะครับเป็น เครื่องเจาะที่ทางทีมงานของช่างอำนาจซื้อมาใหม่นะครับผมนะครับ ส่วนวันนี้ก็ เป็นรถลมนะครับรถเจาะแอร์นะครับ รถเจาะแอร์หรือว่ารถเจาะลมนะครับเป็นส่วนของ ทีมงานของช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับผมนะครับ วันนี้ก็ลองมา test น้ำดูนะผมนะครับเจาะน้ำที่หมู่บ้านคือม่วงนะครับผมนะครับน้ำ ค่อนข้างจะเค็มนะครับทั่วทุกพื้นที่นะผมแต่ว่าบ่อนี้นะผมพิเศษอย่างนึงก็คือเป็นน้ำจืดนะผมแล้วก็ เจาะบ่อขนาด 6 นิ้วนะครับเจาะไปอยู่ที่ประมาณ 36 เมตรนะครับพบน้ำนะครับน้ำก็ถือว่าเยอะมากนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ พามาชมนะผมนะครับตอนนี้ เจอน้ำแล้วนะผมนะครับเดี๋ยวลองเป่าดูนะผมว่า มันจะเยอะแค่ไหนนะผมนะครับการเจาะบ่อก็เหมือนเดิมนะผมนะครับ สำหรับทีมงานนะผมนะครับทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นช่างอำนาจโซล่าเซลล์นะครับหรือว่า ทีมงานช่างนอตโซล่าเซลล์นะครับผมนะครับ ก็รับเจาะน้ำบาดาลนะครับทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ ติดตั้งโซล่าเซลล์ทั่วประเทศไทยนะครับ ถ้าเกิดเจาะไปแล้วนะครับแบบนี้นะผมนะครับถ้าเกิดไม่เจอน้ำนะครับทางทีมงานนะครับก็ไม่คิดเงินนะครับสำหรับ เจาะบ่อไปแล้วนะผมนะครับส่วน ถ้าเกิดเจอนะผมนะครับไม่ว่าจะลึกแค่ไหนนะผมนะครับไม่ว่าจะเป็น100 เมตรนะครับ200 เมตรนะครับผมนะครับ จะมี2อย่างนะผมจะเจาะเป็นเมตรก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเหมาบ่อนะผมนะครับส่วน การเจาะนะครับแต่ละจังหวัดนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับส่วนทางด้านราคานะผมนะครับ ส่วนวันนี้ก็มาเยี่ยมชมนะครับในส่วนของ รถเจาะคันใหม่นะครับของช่างอำนาจโซล่าเซลล์นะผมนะครับผมก็เลยถือโอกาสนะผมมา พา FC ทุกคนทุกท่านนะผมมา ชมกันนะผมส่วนรถลมวันนี้ก็เป็นของ ทางร้านเรานะผมนะครับของช่างนอตโซล่าเซลล์นะผม เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะผม สำหรับช่างอำนาจโซล่าเซลล์นะผม
ครับผม
หลายๆคนเห็นใน YouTube นะครับผมนะครับวันนี้ได้เจอตัวจริงนะผมนะครับ
เสียงจริงรูปรอปะ
ตัวจริงเสียงจริงนะครับผม
จับต้องได้ไหม
นะ
จับต้องได้ครับตัวจริงครับจับต้องได้ครับจับต้องได้
จับได้จับได้จับได้
นี่ครับผมเป็นทีมงานนะผม ทีมงานบิ๊กนะผมถือว่าใหญ่นะผมนะครับสำหรับทีมงานเจาะน้ำบาดาลแล้วก็ ติดตั้งโซล่าเซลล์นะผมนะครับวันนี้ก็ได้ test รถใหม่ดูนะผมนะครับน้ำก็ถือว่าผ่านนะผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเป่าให้ดูนะผม สำหรับพื้นที่นะผมเชิงเขานะครับหรือว่าเป็นพื้นที่หินนะครับที่ว่าเจาะ ยากนะครับเคยเจาะมาแล้วนะครับไม่ ประสบผลสำเร็จนะครับไม่พบน้ำนะครับ ก็เรียกใช้บริการได้นะผมนะครับสำหรับรถเจาะน้ำบาดาลนะผมนะครับ ทางทีมงานนะผม ของเรานะครับมีรถเจาะอยู่3คันนะผมนะครับสำหรับ ท่านใดต้องการด่วนๆนะครับต้องการให้เราไปเจาะทันใจเลยนะผมนะครับ ก็โทรเรียกใช้บริการได้นะครับสำหรับรถเจาะน้ำบาดาลนะผมนะครับก็เป็นรถเจาะ เป็นเครื่องแอร์นะครับหรือว่าเจาะลมนะครับถ้าเจอน้ำมันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นนะผมนะครับ ไม่มีการลักไก่แน่นอนนะผมนะครับสำหรับ การเจาะน้ำบาดาลนะผม เห็นกับตาเลยนะผมว่าน้ำเยอะแน่ๆนะผมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเป่าให้ดูนะผม นี่ครับผมเยอะมากนะผม นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะผมของการเจาะน้ำบาดาลนะผมนะครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะผมในบ่อนี้นะผมน้ำก็ถือว่าอยู่ไม่ลึกนะผมเพราะว่าพื้นที่ในเขตหมู่บ้านนะผมนะครับน้ำไม่ลึกนะครับแต่ว่าจะได้น้ำเค็มนะครับบ่อนี้ได้น้ำจืดนะครับก็ถือว่าโอเคนะผมบ่อนี้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานช่างอำนาจโซล่าเซลล์นะผมนะครับวันนี้ก็ได้มา battle กันนะผมกับทีมงานช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับในส่วนของรถเจาะของช่างอำนาจนะผมแล้วก็ ในส่วนของรถลมนะครับของช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะผมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะผมบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ มาสัมภาษณ์นะผมในส่วนของช่างอำนาจนะผมว่าจะ ฝากอะไรถึง FC นะผม สวัสดีครับช่างอำนาจ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้อยากฝากอะไรถึง FC บ้างครับผม
ครับผมก็เหมือนเดิมครับผมไม่พูดไม่แรงไม่คิดตังค์
ครับผมสำหรับการเจาะน้ำบาดาลแล้วก็ติดตั้งโซล่าเซลล์
นะครับผม ใช่เรารับประกัน2 ปีอยู่แล้วทีมงานเราครับผมช่างน๊อตครับผมอำนาจโซล่าเซลล์
ครับผม
นะครับผมพี่น้องกันนะครับผมทีมงานเดียวกัน
สำหรับ FC ที่ว่าซื้อมาติดตั้งนะผมที่โทรเข้ามาสอบถามกันบ่อยมากเรื่องการรับประกันนะครับ
ครับ
2 ปีจริงนะผมแต่ว่า พอเสียมาแล้วนะผม เขาไม่ไปเปลี่ยนให้
ใช่ครับผมไม่เหมือนทีมงานเราครับเราเปลี่ยนจริง
นะครับผม ครับผม เจอกันบ่อยมากนะผมในเคสนี้นะครับ
ครับ
สำหรับ2 ปีนะผมนะครับต้องเช็คให้ดีนะว่า เขารับประกันแบบไหนนะครับรับประกันเปลี่ยนตัวหรือว่ารับประกัน ซ่อมนะผมหรือว่าดูแลแบบไหนนะครับหลังการขายนะผมนะครับ สำหรับช่างอำนาจนะผมถ้าเกิดเสียมานะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับถ้าเกิดเจาะไม่ได้น้ำ เขาก็เจาะให้ใหม่นะผมนะครับส่วนการรับประกันนะครับเหมือนกับทีมงานนะครับของเรานะครับช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับราคาอาจจะสูงนะครับ กว่าทุกที่นะผมนะครับค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ว่า เรื่องรับประกันนะผมหายห่วงนะผมนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อบาดาลหรือว่าโซล่าเซลล์นะครับถ้าเกิดเสียมาแน่ๆนะผมนะครับเราถือปั๊มไปเปลี่ยนกับร้านที่ขายมาไม่ได้แน่นอนนะผมนะครับ สำหรับทีมงานนะครับของช่างอำนาจนะผมนะครับถ้าเกิดเสียมานะผมแน่นอนนะเปลี่ยนได้เลยนะผมนะครับ ก็โอเคเนาะวันนี้น้ำดีไหมครับผม
น้ำถือว่าใช้ได้ครับผมปกติตรงนี้เขาเจาะแล้วมันจะเค็ม แต่วันนี้เราเจาะแล้วจืดพุก
หรือว่าพุกเนาะ
ครับในหมู่บ้านเนี่ยเขาเจาะก็เค็ม เรามาเจาะจืด
ครับผม วันนี้ก็โอเคนะผมลงตัวนะครับผมสำหรับ รถเจาะคันใหม่นะของช่างอำนาจโซล่าเซลล์นะตอนนี้มีอยู่3คันนะผมใครจะเรียกใช้บริการนะผมกับทีมงานของพวกเราได้นะผมนะครับรถเจาะน้ำบาดาลหรือว่าโซล่าเซลล์นะครับไม่ว่าจะติดกับผมก็ได้นะครับหรือว่าจะติดกับช่างอำนาจก็ได้นะครับผมเหมือนกันนะผมทีมงานเราวิ่งถึงทุกที่นะผมนะครับสำหรับวันนี้ผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกคนทุกท่านนะผมที่โทรเข้ามาสอบถามนะครับ เกี่ยวกับการเจาะน้ำบาดาลนะครับหรือว่าติดตั้งโซล่าเซลล์นะผมนะครับก็ลองโทรมาปรึกษาได้นะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาทุกคนทุกท่านนะผมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ